สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ทักทายพี่น้องนะคะมือกล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตื่นนอน
มาแล้ว
ตอนประมาณเกือบสามโมงเช้าเนาะ
จ้ะ
อาบน้ำอาบท่าอัพคลิปแน่ แต่งเนื้อแต่งตัวออกมา ไปไสต่อสาวน้ำยืนมื้อนี้
เกือบเที่ยงค่ะตอนนี้กะมุ่งหน้าสู่กมลาไสยกาฬสินธุ์
มาแลง
มื้อแลงตามอีหลาอุ๋งอิ๋ง ตามพ่อโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ทำการแสดงที่หน้าว่าการอำเภอกมลาไสย
กาฬสินธุ์เป็นงานแรก เป็นงานแรกของฤดูกาลนี้
แมน ฤดูกาลนี้แมน
แม่น เพราะว่าเพิ่งเปิดเปิดวงเปิดฤดูกาลไปเนาะ
อืมเมื่อคืนก็
ค่ะ เมื่อคืนก็รับเชิญ
พากันเช็ค อ่าแล้วก็เช็คระบบ
จ้ะ
ต่างๆ
จ้ะ
ระบบไฟแสงสีเสียงเนาะ
จ้ะ
ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดนั่นแหละ
จ้ะ
งานแรกของฤดูกาล
จ้ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
จ้ะ
เมื่อแรกนี่สิเป็นจังไดพี่น้อง
จ้ะก็คือว่าน่าจะเต็มรูปแบบที่สุดสำหรับมื้อแลงเนาะ
อืม เอาไปเบิ่งกันเนาะ
กะ เฮาก็เดินทางไป
ไปถ่ายคลิปเอามาให้พี่น้องทั้งบ้านได้รับชมกันนะครับ
แม่น แล้วเมื่อคืนก็
มาแลงเป็นงานฟรีเด้
แม่นบ่
อืม
อู้ยคนคือสิคัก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 พี่น้อง
มาแลงเป็นงานฟรีงานแข่งเรือ
จ้า
เดี๋ยวเฮาเที่ยงเที่ยงนี้เฮาหากินข้าวเที่ยงแล้ว
ใกล้ๆแถวนี้ล่ะ
เออ แล้วก็เฮาก็ไปเบิ่งเขาแข่งเรือจะข้าวซั่นตอนแล้วเนาะ
จ้า <laughs> แต่เมื่อคืนนี่ก็ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเนาะพากันตามไปเป็นกำลังใจ
โอ้หลายเด้สาวน้ำยืนเมื่อคืนนี่
ให้อีหลาอุ๋งอิ๋งให้พ่อโจบนเวที หมอลำใจเกินร้อยอ่า
อืมหลาย
อุ้ยม่วนหลายม่วนหลายพี่น้องพ่อโจก็ฮาวคักเนาะ
หาวดองๆเลยเมื่อคืนนี่แม่น
ฮาวทั้งลูกทั้งพ่อเมื่อคืนนี่สุดยอดสุดยอดนะคะ
หาวดองๆเลย
จ้ะแต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
อืม นี่หยังเดี๋ยวนี้สาวน้ำยืน
รถคันนี้ก็แปลกแท้
นี่หยัง
ขับถอยหลัง
เอ้า <laughs> มาเจอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันไปคุยกันมา
มาเจอ มาเจอรถรถพิสดารรถแปลกประหลาดบ่
ฮะ เดี๋ยว
ขับถอยหลังก็ได้เนาะรถคันนี้เนาะโอ้
เดี๋ยว โอ้ยพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยว
คือมาเก่งแท้ฮะ
ให้สาวน้ำยืน
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งรถคันนี้ก่อนเอา
เอาพระเจ้าคือมาเก่งแท้สาวน้ำยืน
เราคือ
ขับถอยหลัง
ข่อยเห็นข่อยก็อยากหัวพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งน้ำข่อยเนี่ยฮะขออนุญาตเจ้าของรถเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย ทะเบียนอุดรเด้ห้าสามหกสอง
เจ้าคือเก่งแท้ เจ้า
เอ้ยสัมพ่อเนาะกระจกหน้าเพิ่นอันมีแต่ขี้ฝุ่นเนาะเพิ่นไปอันเช็ดกระจกหลังนะ กระจกหลังคือสิแบบ
เดี๋ยว
เออ
โอ้ยมาคือคักแต่พี่น้องรถคันนี้เพิ่นขับถอยหลังแม่
เกลี้ยงตับเลย เห็นบ่สาวน้ำยืนกระจกหลังด้านนู้นคือสิเกลี้ยงตับเลยเนาะแต่กระจกด้านหน้าด้านนี้มันมีแต่ขี้ฝุ่นเคอะเลยนั่นนะ
ฮะ พวกเจ้าก็ได้เนาะซั่นโอ้โหเราขับถอยหลังแม่
อืม แปลกประหลาดแปลกประหลาดเนี่ย
ขับเร็วนำเด้ขับถอยหลัง
เจ้าเคยเห็นอยู่บ่ปกติรถขับถอยหลัง
อืมจ้ะ
ทางทางไกลปานนี้นี่นี่เบิ่งทีละ
พาดแม่ขับถอยหลังแม่พี่น้องเอ้ยขอ้อนุญาตเจ้าของรถเด้อค่ะเด้อ
โอ เก่งบ่ล่ะ
อันจ้ะ
เก่งบ่คนขับไหมเก่งบ่
เก่งแล้วเนาะลากรถเป็นคันปานนี้บ่เก่งจั่งใด
เฮ้ ว่าแม่นขับบ่
เอาไปอู่ซ่อมเด้นี่เนาะไม่สิแม่นเอาไปอู่ซ่อมสิไปแซงเพิ่นหยังเบิ่งเพิ่นอยู่นี่
เอ๊ะ โอ้ย ค่อย ค่อย ค่อยก็
สิเบิ่งทะเบียนรถเลานี่
นี่เด้
ห้าสามหกสองว่าซั่น
ค่อยก็คิดว่าเราขับถอยหลังเจ้าก็ได้
โอ้ยขออนุญาตเด้อค่ะเด้อนี่
ตัวค่อยเนาะเจ้านี่เนาะ
เพิ่นลากกันไปอู่ซ่อมพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ
โอ้ย บ่แม่นคัก เจ้าก็เตือค่อย
ตัวจังใดก็ยังว่าเอ้า
ค่อยแห่ง ค่อยค่อยแห่งเสือคนไว้อยู่
คือเก่งแท้รถคันนี้ว่าซั่นขับถอยหลังโอ้ยเนาะเฮาก็ได้พอแนวดีค่ะพี่น้องระหว่างทาง
โอ้ย กำลังตามอีล่าอุ๋งอิ๋งไปกมลาไสย
จ้ะ ท้องฟ้า
แจ่มใสดีอยู่ดอก
เบิ่งติล่ะพี่น้องแดดจ้า
อืม บ่น่าเชื่อเลย
ฟ้าแจ้ง จ้ะ
เหตุการณ์ที่แปลกประหลาดมากเมื่อกี้ขับรถผ่านเพิ่นมาแล้วล่ะ
พอ
ขับรถถอยหลัง
พอรถขับถอยหลังแหมพี่น้อ้งโอ
โอ ยคักคักคัก
้ บนถนนใหญ่เลยแบบเร็วเลยนะแบบบ่ได้ขับช้าเด้
อืม โอ้ย
ขับถอยหลัง
อยากกลับไปเบิ่งใหม่เด้เนาะเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดเนาะ
ให้เราแซงติล่ะ <laughs> ให้เราแซงไว้ติล่ะ <laughs> ประมาณนั้นเดี๋ยวเราตามคนมาติดๆแล้วนั่น
เจ้าก็ได้ เจ้าก็ได้เนาะสาวน้ำยืนเนาะ
เออเนาะเอาก็พอดีเห็นพอดีบ่ได้ตั้งใจได้ที่แรกนั่นแบบเปิดกล้องมามันพอดีไงกับเอ้าขับถอยหลังไปเรื่อยๆตัวเนี่ย
มาแลงเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
งานแรกแหกหมาน
จ้ะ
งานแรกแหกมวนเลยของอ่าฤดูกาลใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
จ้ะ
หน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาแลงเป็นงานงานฟรีนะครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นงานแข่งเรือนะครับ
จ้ะ จ้ะ สะเทือนแน่เด้อพี่น้องบ่ได้ใส่แอปอันนั้นบ่ได้ใส่แอป ดี เจ ไอ
อืม
อ่าลืมเปิดกล้องธรรมดา
ก็บ่เป็นหยัง
มันก็จะเป็น
คันฮักจริงต้องเบิ่งได้ทุกสถานการณ์เบิ่งเห็นอีหลาถ่ายคลิปบ่ตะกี้ใหม่ๆ
โลกหมุนช่องโลกหมุน
โลกหมุนก็ยังเป็นแสนพุ่น
ช่องลูกสาวยังโลกหมุนว่าซั่นเนาะแม่ก็สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
วิวก็ได้
<laughs> ลูกสาวลูกสาวข่อยยังถ่ายช่องโลกหมุนเนี่ยสาวน้ำยืนว่าซั่นเออ <laughs> ช่องแม่น้ำยืนก็โลกหมุนคือกันเด้อตอนนี้เพราะว่าบ่ได้เปิดแอปไอ้แอปกันสั่นพี่น้อง
ไปเดี๋ยวหาแนว
อืม
กินบ่ทันได้กินข้าวเช้ากาแฟพูละแก้ว
เสียดายแต่เอื้อยเพิ่นบอกร้านเพิ่นน่ะนะร้านอาหารนั่น
อืม
เราจำบ่ได้แหมแต่ว่าซั่นสิได้ไปอุดหนุนเอื้อยเพิ่นอยู่โอ้ยลืมเปิดแอปกันสั่นพี่น้องเอ้ยก็จะเป็นสีเดืองไปเดืองมาหน่อยนะ
ก็อาจจะเป็นสั่นๆเดืองๆก็ไม่เป็นไรเนาะ
อืม อ่า
เดืองนิดจิตแจ่มใส
เอาแบบช่องโลกหมุนคือลูกสาวโลดนะคะ
เดืองวันละนิดจิตแจ่มใส
โอ้ย <laughs> จะเป็นลอกคักเป็นจังใดอ่าเตรียมพร้อมขนาดเต็มมื้อนี้พี่น้องเพราะว่านอนอิ่มอืมมื้อคืนนี้
ก็เริ่มอยู่โตแม่
บ่ดึก จ้ะขอโทษได้หลายมื้อคืนนี้หลายคนบอกว่าถ้า เบิ่งน้องแอนแอนอรดี
อืม
พอดีสาวน้ำยืนรถอีหลาลงแล้วก็ตามลูกสาวออกมาเลย
อืม
เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยหลายคนบอกว่าโอ้ย
เดี๋ยวเอาไว้มื้อหน้าไปเล่นแถวอุบลใกล้ๆบ้านเนาะ
แม่นแม่นแม่นไว้เพิ่นไปเล่นใกล้ๆบ้านก็จะถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อยนำที่ที่มาเป็นแห่งใจซอยเนาะเห็นเฮาถ่ายคลิปใจเกินร้อย
อืม
แต่ว่าหลายท่านก็ถามเข้ามาว่า อันเพิ่นมีกลุ่มปิดบ่ก็คือเพิ่นมีกลุ่มปิดแล้วเพิ่นก็ประกาศว่าให้ให้เฮาถ่ายเป็นคลิป
อืม
แล้วก็ออกเนาะเอาออกทีหลัง
ก็ คือช่องเรา
ก็คือกันนั่นล่ะ
ช่องเราก็เพิ่นให้เฮ็ดจั่งใดเราก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เราบ่ได้ไปไลฟ์สดหน้าเวทีเพิ่น
จ้า เพิ่นเพิ่นบ่ให้ไลฟ์สด
เพิ่นอนุญาต เพิ่นประกาศอยู่
อ่า จ้าเพิ่นก็ประกาศบอกเพิ่น
เออว่ามีกลุ่มปิด
เพิ่นบอกเพิ่นบอกเบิด
ไม่อนุญาตให้ไลฟ์สด
จ้ะ
แต่ว่าสามารถ อ่า อนุญาตให้ถ่ายทำเป็นคลิปนะครับ
ถ่ายคลิปได้จั่งซี้
หน้าเวทีได้เนาะนะครับ อ้าว ทำความเข้าใจขอบคุณ เอฟ ซี ของ อ่า หมอลำใจเกินร้อยนะครับ น้องบอย
จ้า
น้องแอนนะครับ
จ้า
เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดติดตามช่องสาวน้ำยืนก็หลายเด้
จ้า
เออ นี่ล่ะ ความฮักความแพงเนาะ
ค่ะ
อืม แต่ละวง
ก็ขอบคุณหลายๆนะคะก็ถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นคลิป ถึงแม้ว่าแบบอ่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะแบบเฮาก็เอาลงเร็วแน่อยู่เมื่อคืนนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็คือเพิ่นผ่านในกลุ่มปิดแล้วแหละอืม
แต่เราก็ไม่ได้เอาลงแบบ แบบต่อเนื่อง อ่า
อืม
เราก็ตัดมาเป็นบางช่วงบางตอนแค่นั้น
เป็นช็อต
แม่น
ถือว่าก็ซอยเพิ่นโปรโปรโมตไปนำน่ะเนาะก็ให้พี่น้อง
เออ คนก็เข้ามาเบิ่งหลายเดะ
จ้า
คนก็เข้ามาชมหลายจั่งซี้เนาะ เออขอบคุณหลาย
ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งวัฒนธรรม
ๆ เลยนะครับ
ให้ได้เบิ่งคำว่าหมอลำอีสานบ้านเฮา
อืม
ก็เบิ่งกันไปหลายๆวงถ้ามีโอกาสนะพี่น้อง สาวน้ำยืนก็ยินดีถ่ายถ่ายให้ได้เบิ่งนะคะก็บ่แม่นว่าก็บ่แม่นว่าอุ๊ยตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหลัก แล้วถ่ายวงอื่นบ่ได้ ก็คือถ้าเพิ่นอนุญาตนี่ถ่ายให้เบิ่งได้เบิดพี่น้องเอ้ยถ่ายให้เบิ่งได้เบิด คือเบิ่งความสวยงาม เบิ่งความอลังการของของหมอลำอีสานบ้านเฮาเนาะ
เบิ่งแนวคิดเนี่ย
จ้ะ
เบิ่งความสร้างสรรค์ เบิ่งศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเรานั่นนะ
จ้ะ แม่นค่ะ
เบิ่งได้ซุวงนั่นล่ะพี่น้อง
จ้ะ
ฮักแพงกันไว้ อย่ามาเปรียบเทียบกันเด้อ
บ่ให้บ่ให้เปรียบเทียบกันบ่ให้
อืม บ่ต้องมาเปรียบเทียบกัน บ่ต้องมาอันนั้นอันนี้นะครับ
ถ้าเพิ่นเฮ็ดงาม
จริงๆอา
เพิ่นเฮ็ดดีก็ญ้องเนาะว่าเอองามอยู่จั่งซี้ถ้าเพิ่นอ่าแต่ว่าบ่ให้เอาไปเปรียบเทียบวงนั้นกับวงนี้
พี่น้องกันเบิด ฮักแพงแบ่งปัน ฮักแพงอันมั่นแก่นกันดีขนาดคือหยังนี่ตั่ว
ก็เบิ่งเพิ่นไปหากันนี่แม่นหยังเนาะ
เออ แม่น
จ้ะ
เมื่อคืนบนเวทีใจเกินร้อย
ม่วนหลาย
ผู้ใดแหน่สาวน้ำยืนนี่ เฮียหน่อย
ก็มีเฮียหน่อย
เจ้าของอีสานนครศิลป์แม่น
อีสานนครศิลป์ หมอลำจะไอ้หมอลำไอดอล
เออ ไอ้บิวมาจั่งใดเมื่อคืนนี่ เอ้า
มาเล่นนำ
ไอ้บิว
มาเล่นนำเพิ่นก็บ่ยอมแล้วอ้ายอ้ายเพิ่นว่าตานี้
เออจากป จากประถมแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออ นั่นนะ
อ้ายอ้ายเพิ่นก็บ่ยอมแล้วเอากระเช้ามาให้เพิ่นก็มาชุดเล่น
อืม แต่ว่าพ่อเอ๊ะบ่ได้มา ยาค่าหาซื้อเหล็กอยู่ <laughs> บ่ทันแล้วบ่
<laughs>
ต่อเติมเสริมแต่งเวที
ก็ม่วนดีเออก็ม่วนดี
เออ
เอฟ ซี น้องบิวก็หลายมื้อคืนก็ได้เนาะ เอา
เออ
กล้องเรารู้สึกจะมีปัญหาแล้วล่ะพี่น้อง
นะ
เอาเอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะรู้สึกว่ากล้องสาวน้ำยืนจะอวยผิดปกติจักเป็นหยังนะคะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนละกันค่ะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันนะคะ สวัสดีค่ะ